และที่สำคัญวันนี้ขอแวะสักนิดหนึ่งครับพี่ถนอมวันนี้วันที่
ครับ
ยี่สิบ มีนาคมเป็นวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ
วันอสมเหรอ
วันอสม
อ๋อ
วันนี้นะ หลายที่เขาก็มีการจัดกิจกรรมกันนะครับเพื่อเชิดชูอสมจริงๆไม่ใช่อสมอย่างเดียวของภาคของต่างจังหวัด
อืม ครับ
เราก็คุยกันอยู่ในรายการนี้ว่าอสมที่อยู่ในกรุงเทพก็มีชื่ออสสใช่ไหมอสสก็เป็นส่วนหนึ่งในในอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติเหมือนกันนะครับ
อสส ครับ
ทีนี้พอพลิกไปเปิดประวัติเนี่ยผมอ่านคร่าวๆแล้วเขาบอกว่าไอ้อสมเนี่ยไม่ได้เพิ่งมีนะมีตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ
มีมาตั้งนานแล้ว
มีมานานมาก
เออ
ก่อนผมเกิดอีก สองพันห้าร้อยยี่สิบ
อืม
นะครับแล้วก็จัดกิจกรรมมาเรื่อยมานะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงวันนี้ครับเพื่อเชิดชูอสม
จาก จากอาสาสมัครที่ไม่มีค่าตอบแทน
ครับ
วันนี้ก็มีค่าตอบแทนเดือนละเท่าไหร่หกร้อยใช่ไหม
ตอนนี้หกร้อยแล้วก็มีเพิ่มบ้างเป็นเป็นห่วงๆไปพิเศษห้าร้อยบ้างอะไรบ้าง
หกร้อยแล้วก็เพิ่มพิเศษให้ อืม เพราะว่าท่านก็
พอทำงานหนักจริงๆนะช่วงสองปีที่ผ่านมา
ก็ ก็พูดก็ต้องพูดให้ครบนะว่าอสมก็ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเนาะ
อืม ครับ
ป้าป้าแม่แม่ทั้งหลายอ่ะนะครับที่ทำงานด้านนี้เนี่ยมีจิตใจเสียสละเมตตาแหละ นะครับแต่ว่าบางคนเองก็เป็นอสมก็ไม่ไหวแล้วให้เพื่อนดูแลแล้วอ่ะ <laughs> ฟังดูก็คือเป็นกันไม่เกษียณน่ะ
ใส่ชุดไปเรียบร้อยแต่ว่าเดินไม่ค่อยไหวก็มีนะ
เออฉันไม่ไหวแล้วเออ
แต่แต่จิตจิตจิตใจบุญจิตบริการ
ช่วยดูช่วยดูให้มัน ให้ให้ทำงานได้แล้วก็ทำงานดี
ครับ
เสียสละเนาะนี่เป็นอาชีพไม่ใช่เป็นอาชีพอะเป็นงานที่เสียสละ
เสียสละ
นะแต่เขาก็มีความสุขของเขานะก็จะมีกิจกรรมอะไรกัน
ใช่ บางคนก็เกษียณอายุไปไม่มีอะไรทำกันเนี่ยครับไปช่วยเหลือสังคมกัน
เป็นกิจกรรมเพื่อสังคม
ครับ
แล้วก็มันก็เป็นความสุขไง
บางคนภูมิใจนะบางคนเขาได้ใส่เครื่องแบบเขารู้สึกว่าได้ทำงานแล้วก็รู้สึกแบบว่ามีมีคุณค่า
เออ อืม
นะครับในหมู่บ้านของตัวเอง
ใช้กลไกเหล่านี้ดูแลคนป่วยติดเตียงดูแลผู้สูงอายุอยู่ตามบ้านนะนะ
เออ
ใช้พี่น้องอสมเหล่านี้
ครับ
นะครับ